สวัสดีค่ะ FC มันนี่ท่อมีสามดาวสิพับแม่พี่น้องมาติดตามตัวเลขกับพ่อแดงค่ะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาได้2929งวดนี้พ่อแดงฝันค่ะท่านผู้ชมฝันเห็นผีปูผีกองสลากผีเป่า มาบอกเลขเป็นนางเต็งไว้แล้ว บอมีพลาดค่ะท่านผู้ชม เลขจะเปลี่ยนแปลงจะเป็นเลขตัวเก่าหรือเลขตัวใหม่ก็ไปรับชมกับพ่อแดงพร้อมๆกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับพ่อแดง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสดีครับผม
ะพ่อัแดงสวัสดี
บ
สวัสดีครับผม
ค่ะ
ตามด่วนอีกคือเก่าเนาะครับ FC
ค่ะ
ครับผม
พ่อแดงงวดวันที่16ครับ
ค่ะ
ก็มีพี่ใจดีครับนี่ให้ค่าน้ำชากาแฟพ่อแดงครับ
ครับผม
ค่ะ
FC ไปซื้อน้ำชากาแฟครับเพิ่นก็ได้เล็กน้อยเนาะครับเนาะพี่เปลี่ยนของเฮาครับ
ค่ะ
ก็ให้มีโชคใหญ่ รวยยกช่องอีกครับ มาติดตามความเคลื่อนไหวของเจ้าที่เจ้าทางหรือว่าปู่กองสลาก
ผู้กองสลากครับ
ปู่กองสลากบ่ครับ
มานำกันกับปูเลยครับพี่เป่า
บ่
ครับผม
โอ้ มานำกันเลยมาสามเลยบ่บาดนี้ครับ
มาเลยสามถึงสามครับ
ครับผม
เพิ่นมาโอ้ มาแล้วบาดนี้ เศรษฐกิจอีกคือบอกห้ำหัวหมูเพิ่นมา
โอ้ครับ
เพิ่นอยากอีก
เพิ่นอยากกินอีก
ครับผม
อืมครับครับ
โอ้ยจากไรแล้วปูว่าซั่น เฮ็ดบ่มีเงินซื้อให้กินอีกแล้วว่าซั่นถ้าปูบ่ให้ ผมก็ว่าเออกูเป็นนอนอยู่กองสลากเด้อเพิ่นว่า
ไปนอนเลยอยู่หันเลย
นอนอยู่หันถึงสามเด้อ
นอนทั้งสามเลย
ครับ
ผีเป่าก็ไป
ไปนำกันครับ
โอ้สาธุสาธุสาธุ
ไปโลดว่าซั่น
ครับ
มื้องวดนี้บ่มีพลาดอีกให้ทั่วประเทศเลย
ให้รวยทั่วประเทศเลย
ครับผม
ครับผม
เพิ่นก็ว่าเอ้า จำเอาว่าซั่น
อืม
ที่ไปเลยว่าซั่น
ครับ
ที่ไปกองสลากอีก
ไปแซ่อยู่หันเลยบ่ครับ
ครับเพิ่นสิไปอยู่หันเด้อ
อืม โอ้ไปอยู่กับปู่เจ้าที่ของสลากกันเนาะ
ครับผม
ครับ
เอ้าว่าซั่น ฟังคักๆเด้อว่าซั่นหำ ปู่สิให้ บัดนี้ปู่สิมากินหัวหมูนำเอ้าตัวใดล่ะปู่ผมก็ได้ถามคืน
ครับ ครับ
เอ้า กูบอกไปเด้เที่ยวหนึงแล้วว่าซั่น
อืม
เที่ยวนี้ให้แน่นๆเลย
ครับ ให้แน่นๆไว้เลย
ครับ
ครับ
ปู่สิเป็นนอนอยู่พูน
โอ้
เป็นนอนทับไว้
นอนทับไว้เลย
ครับเขียนใส่น้ำผักให้ผมพร้อม
เขียนใส่ในหน้าผากเลย
ครับ
ห่วยคือคักแต่บัด
91
91
ครับ
ครับ
อยู่น้ำผากผมมีดา91
ครับครับครับ
ผมก็ได้ไปเบิ่งดูกระจก
ครับ
เอ้า แม่หัวปูตัวนี้ว่ะ กูว่าจะเอาให้เต็มๆตัวนี้91
ครับ
ผมก็เลยไปเบิ่งที่โจกเนาะ
ครับ
อ่านออกอีหลีตัวนี้91อยู่นำผากผม
สีหยังล่ะครับพ่อแดง
สีแดงครับ
สีแดงจริงครึ่งเลย
ครับผม
อืม
91
สามตัวล่ะครับยังอยู่คือเก่าบ่
คือเก่าครับ
ครับ
เพราะแบบว่าอยู่มือผมนะตัวนี้
อืม
ตัวอัน91นี่อยู่นำผาก
91อยู่หน้าผาก
ครับแต่ว่าเด็กสามตัวมันอยู่ในฝ่ามือ
เพิ่นเขียนใส่ฝ่ามือ
ครับ
ครับโอ้
แต่ว่าเพิ่นว่าเอากูเขียนไปให้เด้ออยู่ฝ่ามือนี่เด็กสามตัว
ครับ
714
714
ครับ
ครับผม
แต่ว่าเด็กสองตัวมันอยู่ในผากผมมีละ
อืมครับครับครับ
แดงจื้อเด้อล่ะ
อืมเพิ่นกินยังมันอิ่มเนาะหัวหมูเนาะ
ยังบ่ทันอิ่มครับอยากอีก
อ้าวสิให้เรื่อยๆ
อยากอีก
เพิ่นเขียน714บ่ค่ะ
741 71
741ครับ
ครับ อืม
ตัวนั้น ของปูเด้อเขียนใส่ลำผากผมนั่น
ครับ
91นะ
91
ครับ
ครับ
เพิ่นเขียนใส่ 741
เก้า
เขียนอยู่ฝ่ามือผม
อ๋อเมื่อกี้พ่อแดงเพิ่นบอก714ก็เลยถามนะคะ
แม่น เพิ่นก็กลับเอากันอยู่ในหั้นละ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ต้องตัดเลนอยู่แล้วนะเนาะครับพ่อแดงเนาะ
ครับผม แปลว่าต้น91อยู่ลำผากผมพี่ละ
อืม
ค่ะ
แดงจึงหึงเลย
เอา จึงคืงเลย
ครับ
เทวดานี่เพิ่นมาบอกตัวใดครับวังสองสามมื้อ
คือกันครับ
คือกันอีก
ครับ
อืม ตัวไหนครับคือกันนี่
91ครับ
91
ครับ
เพิ่นก็สิงสถิตอยู่ต้นมะขามเนาะครับพ่อแดงเนาะ
มันนอนอยู่นี่นะครับ
นอนอยู่ต้นมะขามใหญ่นี่
ครับผม
ต้นมะขามใหญ่นี่โอ้ยมันก็ห่มร่มรื่นเย็นคือว่าล่ะพุ่นน่ะ
ครับ
ต้นมะขามใหญ่เนาะ โอ้ เอา เทวดาเพิ่นก็ สิงสถิตอยู่ต้นไม้ใหญ่ล่ะเนาะพ่อแดงเนาะ
มาโปรดอยู่เด้อครับ
เพิ่นมาโผดเนาะ
ครับ
เอาให้
เพิ่นสิมาโปรดตลอด
เพิ่นมาโผดตลอด
ครับเพิ่นมาให้ผมอยากอยู่ดีมีแรงกินไปเรื่อยๆนะ
อืม ครับ
แบบว่าให้ ซุมพี่ซุมน้องเฮารวยไปทั่วประเทศ
ครับ
แบบว่า มาเมื่อวานนี่ก็ทราบฮอดตำรวจพุ่นเด้ผมมา
อืม
เมื่อวานนี้ผมนั่งอยู่หั่นเนาะ
ครับ
ตำรวจเขามา พ่อใหญ่แดงว่า แม่นบ้านพ่อใหญ่แดงอยู่
โอ้
แม่นอยู่ครับว่าซั่น
ครับ
เอ้า ฮะ เจ้าระวังในเด้อว่าซั่น
ครับ
มันหลากหลายว่าซั่น
โอ้ตัวนี้เรื่องจริงเลยบ่ครับนี่
ครับผม
อืม
ตำรวจมาเมื่อวานนี้เด้
บ่
ครับ
โอ้
มาหาผมเมื่อวานนี่มาถามผม บ้านพ่อใหญ่แดงบ่นี่แม่นอยู่นะครับว่าซั่น
ครับ
เป็นหยังครับว่าซั่นผมย้านว่าบักหมานหรือบักโพน
อืม
เป็นหยังหยังนะ
อืมนึกว่าแต่ลูกเป็นหยังบ่
ครับคือบ้านเขามาถามว่า
โอ้
หาพ่อหาแม่นะแบบว่าอยากให้พ่อให้แม่ไปเบิ่งเขานะ
อืม โอ้ยนึกว่าแต่ลูกเป็นหยัง
ผม ครับผมก็ขึ้นไปพุ่นนะ
โอ้ขึ้นไปพุ่น
ครับแม่บ้านเพิ่นมาถามว่าเจ้าคือดังคักแท้
บัดที่แท้ๆมาหาพ่อแดงบ่ <laughs> โอ้
ครับมาหาผม อัน มื้ออื่นเพิ่นก็สิมา
ครับ
กับเมียเพิ่น
อืม
เมียเพิ่นคือด้วยนำอาจารย์
โอ้เพิ่นก็รวยคือกันเอ้าเพิ่นก็มาหาตัวดีล่ะครับ
ครับ
FC เนาะเพิ่นก็บ่ได้มาจงมาจับหยังดอกเพราะว่าอันนี้เฮาหาเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
ครับผม
สนับสนุนรัฐบาลไทย
ครับ
ให้ซอยเหลือรัฐบาล
ครับ
รัฐบาลก็เอาเงินมาแจกประชาชนโอ้ดีเนาะพ่อแดงเนาะ
ครับ ครับผม
นี่ละเลขท้ายลอตเตอรี่ครับเลขท้ายลอตเตอรี่2ตัวเนาะครับเนาะหรือว่า 3ตัวก็ได้เอาไปเสี่ยงโชคลองเบิ่งงวดวันที่16นี่ครับคันถามมักตัวเลขกับพ่อแดงเนาะครับเนาะเอาพ่อแดงถือนะครับ
ครับผม
เอาอ
เต็มเรือ
วยพรให้ FC รวยทั่วประเทศได้พ่อแดง
โอ้ยด้วยเด้อครับ FC เอ้ย
ครับผมสาธุสาธุครับให้
สาธุค่ะ
ให้ร่ำรวยเป็น
ตัดหน้า
ขอบคุณค่ะ
เด้อทั่วประเทศเด้อ
ทั่วประเทศเนาะพ่อแดงเนาะ
ครับผม
เอาตัดหน้าตัดหลังเรียนครับ FC กดไลค์กดแชร์ครับ
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของพ่อแดงค่ะท่านผู้ชมผีปูผีเจ้าที่เจ้าทางผีเป่าค่ะท่านผู้ชม เต็งไว้แล้วค่ะท่านผู้ชมเต็งเลขไว้แล้ว91741 91741ประจำงวดวันที่16กุมภาพันธ์69ขอให้มีโชคมีลาภกับพ่อแดงค่ะ แต่มื้อนี้อย่าเพิ่งฟ้าวไปใส่ค่ะ ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะรับชมเมืองของดีพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ FC มื้อนี้ทองมีสามดาวได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่หลอด เกจิดังแดนอีสานจังหวัดสุรินทร์ได้มีของดีติดไม้ติดมือมาฝาก FC ค่ะ เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าย่างผ่านบ่เข้าร้าน เอาตัวนี้ไปใส่จะได้มีโชคมีลาภค่ะ ซื้อเลขซื้อลอตเตอรี่จังได๋ถือไปรับชมเมืองของดีกับน้องเบิร์ดอยู่ข้างในค่ะ ไปรับชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
พี่อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พู ดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ